อ่ะ ยามมองยามมื้อแลงพี่น้อง
ผมมาอยู่ ถ้าซั่นกูบ่มาอยู่จังซี่ดอก
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ
กูเห็นหากูดอก
ช่วงนี้ยามมื้อแลงสิมายามมอง 12 มาลุ้นกันมอง 12 หมานบ่หมานมาลุ้นกันเด้อพี่น้องช่วงแลงฟ้าเปิดครับ ก่อนสิมายามมองก็อย่าลืมกดติดตาม ให้วรพลอีสานบ้าน YouTube เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปลงยามมองนำกันพี่น้อง
ตัวจ่อยๆแล้วทดสอบเบิ่งดึงเบิ่ง
เริ่มแล้วบ่นี่ มอง 12 ยามมื้อแลง เฮ้ย พี่น้องลงยามมองยามมื้อแลง
โอ้ยกากากูบัดนี้
มองบรรยากาศถึงๆพี่น้อง คุณกองเชียร์ก็ได้ ติดระบอบกะอันเทพ เมืองหนามาผู้ยามมอง น้ำเพียงหน้าเอิกพี่น้อง ขี้กระติกดินี่ ขี้ติก ขี้ติก ยามมอง 14 ก่อนพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้สิถ่ายทำเฉพาะยามมอง 14 เด้อพี่น้องเด้อ คือสิบ่ได้ยามมอง 12 ดอก ว่ามันค่ำแล้ว โอ้ย น้ำลึก บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศดีดีพี่น้อง เอ้า มองผู้ใดนอกบัดนี้เนาะ
นี่ๆ อย่าหยันมองไว้ล่ะ
<laughs> ไปทางไหนนี่เจ้อ อันนี้นี่บ่มองที่ยามอยู่นี่บ่เดี๋ยวนี้
เออ
บ่ โอ้ ไปพุ่นบ่ โอ้ วิวงามเลยเว้ย ยามมื้อแลง ถ่ากูได้ไหมล่ะ โอ้ มันยาวปานนั้นบ่กันเทพ
สี่ผืนเนาะ
ฮะ
สี่ผืนเนาะ
จักตานี่
30 ตา
ซูนบ่ ปิดอีกติอยู่ติ รถกระแลน โอ้ นี่นานฮอดประเทศแล้ววะ เปิดบริสุทธิ์เด้อพี่น้อง มองหัวแต่ซื้อมามื้อเช้านี้มอง14เอ้ย
มันเห็นหุงอยู่บ่ล่ะ
โอ้ยก็เห็นนี่ละบรรยากาศสวย
บ่ บรรยากาศดีเลยติ
นี่ละได้วิวงามพร้อม มันมาเด้อพี่น้อง ให้พี่น้องได้เมืองป่า ใหญ่ บ่ซุนบ่ติบ่เตอะเลยบ่ ไปเรื่อยๆพี่น้องมาลุ้นน้ำกันพี่น้อง มองซื้อมาเมื่อวานนี่มองซื้อมาเมื่อเช้านี่ ป้ายยังบ่แกะออกอยู่ว่าซั่น
โอ้ยคือบ่มันให้เนาะบัดนี้
โอ้ย เด้อให้ลูกให้หลานได้โซ่หน่อยไหมเว้ย
แต่ว่ายามก็มามันว่าแล้วมันเมียนะ
น้ำจักเม็ดนี่3 เม็ดได้อยู่นี่
ว้าย3 เมตรจังได๋
4บ่
แต่อยู่ฝั่งมันก็4 เมตรล่ะ ที่กลางมันก็บ่หลุดแล้ว5 เมตร กลางมันก็บ่หลุดแล้ว4-5 เมตร
หรือว่าอ้อมไปพุ่นบัดนี้ โอ้มองไปจังซั่นบ่โอ้
ต่อกัน ต่อมอง โอ้ยคือประมาณนี้เนาะ
อายกล้องบ่ปลาสิอายกล้องจะอายเด้
ซาเขาคือซาดี ซาโตคือเป็นสิ
ของเขาได้มื้อเช้านี่บักนั่นก็ได้สองตัวใหญ่ๆ น้ำมูลไหลหลัง
ของอันนี้ครับ ของมัน
เอาที่อันยานแต่
ฮะ
มอง
ใส่มันยานเลย
บ่โอนใส่เข่งมันสิขาดบ่ เครื่องแล้วบ่เดี๋ยวนี้เครื่อง
พื้นหนึงแล้ว
บ่
สุดแล้วพื้นหนึง โอ้ยของใหม่หาสะดุ้งพวกๆอยู่ พุ่นน่ะ
น่าจะคลองปลาก็บ่ติ มาคลองใหม่ บ่เห็นฮอดหน้าผู้ยามมองมันค่ำเลย ยามค่ำโพดพี่น้อง
มืด
ผู้หนึงการไฟมาหาแล้วพุ่น
ของแต่ไม่เสี่ยงเอ้ย
โซดูโซดูมองใหม่นี่
โอ้ยยำมาถึงทางมานอนนี่ เปลี่ยนทางกัน มาถึงทางน้ำไหล เห็นยาก ต้องมาทางพี่ เห็นอยู่บ่ทาง
อ้าวอ้าวอ้าวโซ
โอ้ย ประมาณเด็กกึม ยี่จริงๆ
เพิ่นอยากอายกล้องบ่อยู่บ่ต้องอายเด้อมาติดรถ
ปูเพิ่นสิบ่ให้ จักตูอยู่บ่ ลูกหลาน
แม่นบ่ติ
บ่ได้ยัน
เอาถุงยางมา
มา
คือบ่
ไม่เลย
ไผอื้อขึ้นเลย ไผขึ้นเลย
โอ้
แม่นบ่
ตัวน้อยๆ
โอ้ยพี่น้อง
น้อยๆ
ลูกหลานเพิ่น
มอง14
มอง14ติดป่า
มอง14
โอ้มึงยันมองอยู่บ่
ยันยงยัน
ยันอีกแล้วบ่ยันมองอีกแล้วบ่
เออค่อยหันถามไป
บ่ถือมองสู่มัน
ฮะ
ตื่นถือมองยัน คือระบบเทป
ถุงยางมา
คือระบบ
โอ้
แค่เนี้ยจะบ่
โอ้โอ้คือแห้งเลย ค่อยเฮ็ดแห้งไว้โอ้
ตัวใหญ่อยู่บ่
โอ้คือแห้งเลย ไป
โอ้ยังลอยไปหาบักเทพมัน
เอาเข้ามา
จังว่าแล้วมันว่าสิบ่ลอยไปหามัน
จับขาเลย จับไปอย่างนี้ โอ้
ติดแล้วพี่น้องติดแล้ว
จับ
ติดตัวน้อยตัวใหญ่บ่เท่านั้นแล้วบัดนี้
เดี๋ยวกูไปรับทางนั้นมา นี่ดินี่ดิเดี๋ยวนะกิน อย่าตึงนะคือ ปล่อยเลย
ปล่อยสู้ไว้สิเด้จะสู้ไว้
ยัง
ยับไปบ่
ยังมา เอ้าข้าหยัง
ค่อยค่อย
ข้อบ่
หัวซุบเลย ซุบหัวเลย
โอ้ติดแล้วมอง14พี่น้องพุ่นเห็นบ่
โอ้โอ้โอ้
แล้วสิขาดพี่น้องย่านมองขาด อุ้มเอาเลย
โอ้
เดี๋ยว
ถอยได้เด้ออย่าตึง โอ้ยอันนั้น ไม่รู้ตัวปะเนาะคือเบาๆอัน
นี่ ย่านมองขาดพี่น้องค่อยๆ
มึงขาตักเอาพึ่งสู้ให้ จับส่วนนี้ไว้มันคือของม่อง ตามัน เดี๋ยวให้มันเลิงขึ้นมากก็ได้จึงตักได้
เอายากแล้วเนาะ
คือมึงขำไปให้มัน มึงปลามองหรอบ่ ขำมองได้บ่
เดี๋ยว
เออ เดี๋ยวมึงไปไง มันมีเขาตักเด้มันเลยไง เบิ่งหัวมันเด้อ ว่าส่วนมากหัวมันไปทางนั้นละ ยังไฟมาหาหัวมัน นี่เห็นแล้วบ่นี่นี่ขึ้นมาเลยเร็วๆๆๆ
เดี๋ยว
โอเค
เบ้ยพี่น้องมึงนู่น บ่มีแนวตัก ต้องใส่สูตรนี้ เบ้ยมอง14
นี่จังไดล่ะบัด
โอ้ยพลาดเลย มาผู้เดียวปลดบ่ได้นี่เนาะ
บ่ได้แล้วมาผู้เดียวบ่ได้เลย
มองขาดเลยนี่
อะไรเนาะมันเนาะ อ่ะจับปากถุงยางไว้นะทำเนี่ย เอาจังไดเนาะบัดนี้เนาะ ออกหาง อย่างเดียว บ่ต้องยันก็ได้อยู่ซื่อมันสินิ่งเอง
แม่นบ่
น้ำเออหันยันให้เงี้ยอยู่ซื่อ
เฮ้ยอยากไปหาแต่เจ้าเลย
อยู่ซื่อ
โอ้ได้การเว้ย
โอ้ย คือบ่ออกจักเที่ยบัด
อันเป็นกูกูสีกมองเลยนี่
สีกแล้วนี่ก็เลย บ่สีกบ่ได้ดิ
เออ
เอาออกแล้วบัด
มันก็หางปลารถพี่น้อง ใหญ่ก็หนาคนอีก คน ว่ามีแนวตักเนาะ
ก็หมื่นให้กึม ก็หมื่นแท้วะ โอ้ยติดหัวมือคนบัด น้อง กำได้บ่นี่กำไว้นี่ กำแน่นๆมั้งกำใส่ถุงแยงไว้ยังบ่มื่นเออ อย่าดิ้นก็ยังว่าอยู่ซื่อๆนี่แม่ล่ะ ดิ้นว่าซั่นเว้ย อยู่ซื่อมันสิลอยเองมันดอกน่ะ
คือมันสิไปนี่แหม
บ่ไป
แม่นบ่
เออ โอ้ย แฮงดิ้นแล้วมันแฮงไป ดึงขึ้นนำดึงขึ้นนำเออ บ่ดึงทั้งหางปลานี่ขึ้นนำเออ แต่ว่าอย่าให้หลุดมือดิ กำดีๆ กำยับลงมาเรื่อย สีกกะสีกวะ
คุมแล้วคุมแล้ว รุ่นนี้จักตัวสองตัวโอ้ติดมองบ่นี่ โอ้ย
คนจะตีนมองเด้อ
คนก็ติดมองแล้วนี่
ให้เป็นผ่าติด
โอ้ยตายตายเดี๋ยวจะออกไปใช่เลยนี่
คือมันดิ้นเลย
โอ้ยมันกระติกเป็นไงวะ
กระติกมันน้อยๆแล้วแม่นบ่
เออ แม่นเลยสิหัวสักหัวความนี่
เนี่ยยังว่ากูบ่ขี่กระติกน้อยๆ
โอ้ย
พามาทั้งหาบักเทพแล้ว
น่ะเห็นบ่ข่อยจับอยู่ข่อยจมเลย
กินน้อยๆยังบ่ขี่
โอ้ย
มีแต่ปากกาได้ขี่เลย
โอ้ย
โอ้จะได้ขึ้นฟังแล้วนี่ ทายได้ป่าแล้ว มันมืดคักบ่เห็น หงแล้ว
ขึ้นนั่นแล้ว
โอ้ได้การโตปลา กำลังกลุ่มปลาอยู่ มองปลาพี่น้องกลุ่มสองคนบ่นะ เพราะท่านบ่ได้
อย่าให้มันหลุดหางเด้อมันสิออกจากถุงเลยดิน โอ้ยคุณนายบักกึมเด้
โอ้ยมันก็กระจิกนะ
ดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่ว่ามัน
มันก็
ยังเว้ย เอ้า นี่มัน
ได้แล้วบ่โอ้ย ขอท้ายพี่น้องกว่าสิได้ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละพี่น้องมันมืดแล้ว หมานแล้วหมานแล้ว
มันไปมากึม
อีกรุ่นดิ ว่าจะไปอีกตัวสองตัวมันมืดมันสิบ่เห็นนะครับพี่น้อง เดี๋ยว แอดมินก็สิเคลื่อนเขาตับฟังแล้วบัดนี้ บ่ไหวแล้ว